ตอนที่ 185 ความตายไม่ได้ทำให้ฉันกลัว เมื่อพระนางตรัสคำเหล่านี้แววตาและสีหน้าก็จริงจังเธอดูเหมือนจะไม่สั่นคลอน แม้ว่าเธอจะชอบร็อบบีเป็นเพื่อนทางโทรศัพท์ชอบคุยกับเขาพูดคุยเกี่ยวกับอาหารดีๆและแม้แต่บ่นกับเขาแต่ก็ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะยอมจำนนต่อปัญหาที่ดินซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความคุ้นเคยเป็นการส่วนตัว ร็อบอดไม่ได้ที่จะปรบมือฝ่าบาทท่านเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องจริงๆนี่เป็นคำชมจากใจจริงไม่ใช่รอยยิ้มเย้ยหยันร็อบยังรักมาตุภูมิของเขาแม้ว่าผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อเราจะถูกลงโทษห่างไกลแต่ดินแดนแห่งมาตุภูมินั้นศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถล่วงละเมิดได้ เขาชี้ไปที่ผู้ลี้ภัยและพูดว่าฝ่าบาทหมายความว่าฉันต้องขับไล่พวกเขาออกจากเวสไวทาวน์และปล่อยให้พวกเขากลับไปที่ไบรท์โรดทันทีเพื่อตัวสั่นภายใต้ควันของสงครามไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นจู่ๆพระนางก็ทรงยืดพระอิริยาบถให้ตรงและด้วยศักดิ์ศรีของผู้ปกครองประเทศจึงตรัสกับทุกคนที่นี่ว่าเมืองเวสวินเป็นดินแดนของอาณาจักรแกรนด้วยแต่ตอนนี้มันอยู่ในสถานะการปกครองไม่เคยมีกฎหมายใดห้ามไม่ให้ผู้อยู่อาศัยย้ายระหว่างเมืองกับเมืองในราชอาณาจักรมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลและถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคุณที่จะย้ายไปเมืองเวสไวเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามแต่ฉันอยากให้คุณจำไว้ว่าคุณเป็นคนของอาณาจักรแกรนไม่ใช่คนของเวสวินและถ้าใครพยายามจะแยกอาณาจักรฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อสู้กับเขาจนถึงที่สุด 16 ปีก่อนพ่อแม่ของฉันต่อสู้กับมังกรดำจนตายและตายอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องเมืองหลวงและฉันก็พร้อมเสมอที่จะทำตามจิตวิญญาณและเจตจำนงของพวกเขาความตายไม่ได้ทำให้ฉันกลัวแม้ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งกว่ามังกรดำแต่ก็ไม่สามารถสั่นคลอนความมุ่งมั่นในการปกป้องบ้านเกิดของฉันได้บารอนนูโอลอลูนอและผู้ลี้ภัยทั้งหมดคุกเข่าข้างหนึ่งลงที่ลูกบอลคริสตัลขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญอาณาจักรแกรนจงทรงพระเจริญ สมเด็จพระราชาธิบดีมองร็อบอย่างเคร่งขรึมว่าไงนะมีอะไรจะพูดอีกไหม ร็อบบี้ยักไหล่ไม่มีอะไรฉันคิดว่ามันเยี่ยมมากไม่มีอะไรผิดปกติกับมันแม้แต่ฉันก็หวั่นไหว สมเด็จย่าตรัสอย่างจริงจังว่าท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าหมายถึงอะไร ร็อบยิ้มและพูดว่าเข้าใจแล้วดูเผินๆคุณกำลังบอกพวกเขาแต่จริงๆแล้วคุณกำลังบอกฉันไม่ให้สร้างอาณาจักรไม่เช่นนั้นคุณจะกระโดดขึ้นมาตบเข่าฉันราชินีพูดด้วยความ โกรธฉันไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าฉันไม่เห็นส่วนสูงของคุณจากลูกบอลคริสตัล ควีนอย่าพูดเรื่องตลกเรื่องชาติตอนนี้ฉันจริงจังมากฉันเข้าใจแล้วร็อบกล่าวเอาจริงเอาจริงนะบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ฉันเพิ่งทำขนมใหม่กำลังจะทำขนมใหม่ๆจะกินไหมราชินีปลาบปลื้มข้าอยากได้ข้าอยาก ได้ฉันต้องการเอามาให้ฉันทีหลังคุณบอกว่าจะไม่จริงจังเหรอตอนนี้ฉันกำลังคุยเรื่องขนมกับคุณอย่างจริงจังพูดจริงจังอย่าหัวเราะขนมนี้หน้าตาเป็นอย่างไรทำมาจากอะไรกลิ่นเป็นอย่างไรอย่าให้คนสงสัยและบอกให้ชัดเจนทุกอย่างในครั้งเดียว ผู้หญิงอะไรร็อบบี้วางหูโทรศัพท์อย่างแรงฉากนั้นเงียบอย่างน่าขนลุกเป็นเวลาหลายสิบวินาทีทุกคนงุนงงกับร็อบบี้ปรบมือและพูดว่าเอาละอย่ามึนงงทำในสิ่งที่คุณต้องทำราชินีของคุณอนุญาตให้คุณตั้งถิ่นฐานในเวสไวทาวน์ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วอัญประกาศคู่ในชั่วพริบตาเฟสแรกถึง3ของเขตหวังเจียงขายหมดและบ้านที่สร้างในเฟส4ของโครงการก็ถูกซื้อไปด้วยแม้แต่โครงการเฟสที่5ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็ถูกจองหมดแล้ว นายกเทศมนตรีเมืองไวเบิร์ดเกือบถูกบีบให้ออกไปและไปต่อไม่ได้ บารอนนูโอลอลูนอซึ่งได้ส่งคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์มารับตำแหน่งของเขาแล้ว ใส่หัวให้กับโจรปล้นบ้านอย่างสบายๆและพูดว่ามันไร้มารยาทไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย ประชากรของเวสไวทาวเพิ่มขึ้นกว่า2เท่าในทันที ยิ่งกว่านั้นผู้ลี้ภัยจำนวนมากกำลังมาทีละคนทีละคนเมื่อกองทัพหลักของอาณาจักรทะเลทรายใกล้เข้ามา ผู้อาศัยในหมู่บ้านห่างไกลที่ยังไม่ได้อพยพจากแนวหน้าจะไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป เนื่องจากขนาดของกองทัพหลักนั้นใหญ่เกินไป เหมือนตะแกรงขนาดใหญ่ที่กวาดไปทางเหนือ พวกเขาจะซ่อนที่ไหนได้อีก ผู้ลี้ภัยหลายร้อยคนมาที่เวสวินทาวน์และตั้งรกรากทีละคน ในช่วงเวลาสั้นๆประชากรมีจำนวนถึง 6,000 คนรวมเชลยศึกมากกว่า 3,000 คนจำนวนประชากรถึง 10,000 คนอย่างแผ่วเบา ดังนั้น ผู้น่าสงสารร็อบบีไม่สามารถขี้เกียจได้อีก ขี้เกียจอย่างที่เขาเป็นเขาไม่ขี้เกียจพอที่จะนั่งดูคนอื่นอดตายโดยไม่ขยับ ดังนั้นท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นของฤดูหนาว นักโทษกลุ่มใหญ่ที่กลับเนื้อกลับตัวแล้วมาที่ทุ่งของร็อบเพื่อช่วยเอาหิมะออกจากพื้นและขุดหลุมเล็กๆให้เขาร็อบหยิบถุงมันฝรั่งใส่ลงไปในรูแล้วรดน้ำ นักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวมองไปที่ร็อบและคิดในใจว่าไอ้สารเลวนี่กำลังขุดหิมะในฤดูหนาวเพื่อปลูกมันฝรั่ง ฉันเกรงว่าเขาจะบ้าไปแล้ว อย่างไรก็ตามนักโทษแรงงานที่กลับเนื้อกลับตัวเหล่านี้ถูกตบหน้าในวันรุ่งขึ้น เพราะพวกเขาถูกตำรวจนำมาที่นี่ และต้องขุดมันฝรั่งหลายหมื่นจินจากด้วยมือของพวกเขาเองจนถึงจุดที่พวกเขาไม่กล้าลุกขึ้นหลังจากคุกเข่าเป็นเวลานาน ร็อบบี้ทำฟาร์มอย่างคึกคักทุกวัน ปลูกมันฝรั่งสำหรับ1วันปลูกฝ้ายสำหรับอีกวันมันฝรั่งสำหรับอีกวันบีทรูทสำหรับอีกวันมันฝรั่งสำหรับอีกวันและถั่วเหลืองสำหรับอีกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรไม่เพียงแต่เพิ่มความต้องการอาหารเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความต้องการเสื้อผ้าอีกด้วย ตามมาด้วยความต้องการพริกไทยและน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น และความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคโดยรวมเพิ่มขึ้น5เท่า ฤดูหนาวนี้ยกเว้นร็อบบีไม่มีใครทำสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นร็อบบีจึงต้องเล่นแฮปปี้ฟาร์มทุกวัน เมื่อเฝ้าดูเขาทำงานหนักในทุ่งนา ชาวเมืองกอดไม่ได้ที่จะหวั่นไหว เพราะพวกเขารู้ดีว่าร็อบคนขี้เกียจเป็นอย่างไร และเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ชาวเมืองมีชีวิตอยู่ คนแบบนี้สมควรเรียกว่าพ่อทูนหัวจริงๆ ตอนที่ 186 เราไม่ให้สามารถซื้อได้เท่านั้น หลังเที่ยงดวงอาทิตย์อันอบอุ่นในฤดูหนาวก็ตกกระทบกับร็อบ ลิเลียนมาบีบขาฉันที ร็อบบีทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หินและร้องไห้ออกมาอย่างแผ่วเบา นี่ฉันไป ลิเลียนตอบในโบสถ์และวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว กระโปรงสาวใช้สีขาวดำของเธอพลิ้วไหว และผมหางม้าสีทองของเธอปลิวไสวอยู่ข้างหลังเธอ เป็นภาพที่สวยงามแต่น่าเสียดายที่ลิเลียนไม่มีคุณสมบัติครูซมันจะน่ารักกว่านี้ถ้าเธอตกลงไปบนหิมะลุกขึ้นและวิ่งต่อไปแต่เธอไม่ เมื่อเธอไปถึงร็อบบีเธอนั่งบนเก้าอี้หินอีกตัวข้างๆเขาหยิบเท้าของร็อบบีขึ้นมาวางบนเข่าของเธอจากนั้นบีบกล้ามเนื้อที่น่องทั้งสองข้างของร็อบบีแล้วกระซิบว่าใช่หรือเปล่า รู้สึกดีที่ได้วางเท้าของคุณไว้บนตักของหญิงสาวและแน่นอนสัมผัสที่มาจากการสัมผัสของมือเล็กๆเหล่านั้นจะดียิ่งกว่าร็อบบีอดไม่ได้ที่จะหลับตาและสนุกกับมันอย่างสุดหัวใจ ขณะที่กดลิเลียนก็กระซิบว่าอาจารย์แมงมุมตัวน้อยชุดที่2เพิ่งประสบความสำเร็จในการเพาะปลูกและโรงงานกำลังรับสมัครคนงานหญิงแล้วราคาถุงน่องผ้าไหมก็ลดลงเล็กน้อยพวกขุนนางที่เพิ่งย้ายไปเมืองเวสวินต่างก็ซื้อถุงน่องไหมกันมากมายถุงน่องของเราถูกมากจนตอนนี้ทุกคนจะใส่ถุงน่องไหมไว้ในกางเกงทำไมคุณพัฒนามันเองแต่ไม่ยอมใส่เองรอบแทบกระอักของเก่า เต็มปากเลือดและรีบพูดว่าไม่ใช่มันเป็นของผู้หญิง ลิเลียนพูดด้วยรอยยิ้มท่านอาจารย์เต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระเห็นได้ชัดเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ร็อบบี้ฮัมเพลงถ้าฉันบอกว่ามันสำหรับผู้หญิงมันก็สำหรับผู้หญิงฉันเป็นจอมบงการที่ไม่มีความรู้สึกฉันต้องเป็นคนสุดท้าย ลิเลียนยิ้มอย่างอ่อนโยนอาจารย์เป็นเผด็จการใช่แต่ไม่ใช่อารมณ์เธออดไม่ได้ที่จะพึมพำลิเลียนรักเจ้านายของเธอที่สุด ร็อบกล่าวคุณกำลังพูดถึงอะไรฉันได้ยินคุณไม่ชัด ลิเลียนเงยหน้าขึ้นและยิ้มราวกับดอกไม้ฉันบอกว่านายเป็นคนดี ร็อบคร่ำครวญว้าวการ์ดคนดีตัวต่อตัวคำพูดแบบนี้ทำให้ฉันปวดหัว ในเวลานี้ประตูโบสถ์เปิดออกอีกครั้งและลิตเติ้ลยีก็ออกมาในชุดแม่ชีสีน้ำเงินของเธอทันทีที่เธอออกมาเธอเห็นว่าร็อบบี้ทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านรายใหญ่นายทุนและขุนนางต่อสาวใช้ตัวน้อยของเธอเธออดไม่ได้ที่จะพูดอย่างฉุนเฉียวว่าอะไรนะ คุณกำลังจะให้ลิเลียนหยิกเท้าคุณอีกแล้วเหรอคุณบอบบางแค่ไหนฉันปลูกไว้เยอะมากร็อบกล่าวฉันเหนื่อยยี่น้อยเหลตาฉันยอมรับว่าช่วงนี้คุณออกกำลังกายมากกว่าเมื่อก่อนแต่คุณเพิ่งปลูกไร่ในครึ่งแรกของเช้าซึ่งง่ายกว่างานของคนทั่วไปมากดังนั้นคุณไม่ควรดูเหนื่อยถึงตาย ร็อบบี้ยักไหล่ลิตเติ้ลยี่ไม่สนใจเขาหันไปทางโบสถ์และตะโกนว่าเอาตะกร้าออกไปถึงเวลาที่เราจะออกไปให้มันฝรั่งแล้ว แม่ชีสององค์ออกมาจากโบสถ์และลากตะกร้ามันฝรั่งขนาดใหญ่สองตะกร้าอย่างลำบาก ให้เมื่อร็อบได้ยินคำนั้นเขาก็ส่ายหัวและพูดว่าคุณอยากจะให้มันไปไหม ไม่มีทางมันฝรั่งที่ฉันปลูกต้องขายไม่ใช่แจกยี่น้อยขมวดคิ้วทำไมเราจะแจกไม่ได้ล่ะเป็นประเพณีที่ดีสำหรับเราศาสนจักรแห่งแสงที่จะส่งมอบอาหารให้กับคนที่ยากจนเกินกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรก็ตามการแจกแบบ นี้อาหารฟรีจะเป็นอันตรายต่อผู้ลี้ภัยร็อบพูดอย่างเคร่งขรึมว่าคุณสามารถขายมันได้ในราคาที่ต่ำมากแต่คุณไม่สามารถให้มันออกไปได้เมื่อพวกเขาได้รับอาหารบรรเทาทุกข์ฟรีจนติดเป็นนิสัยพวกเขาจะไร้ประโยชน์ฉันไม่ต้องการเสียกำลังคนในเวสไวทาวฉันต้องการเฉพาะคนที่มีประโยชน์ที่ร่ำรวยด้วยมือของพวกเขาเอง ยี่น้อยทำหน้าเย็นชาแต่ผู้ลี้ภัยจะมีเงินซื้อมันได้อย่างไรในช่วงกลางฤดูหนาวไม่มีทางที่จะเปิดพื้นที่รกร้างว่างเปล่าและเพาะปลูกที่ดินได้ผู้ลี้ภัยใช้เงินออมทั้งหมดไปกับการซื้อบ้านถ้าเราคิดเป็นมันฝรั่งพวกเขาจะอดตาย ถ้าคุณไม่ทำงานเพื่อเอาตัวเองให้รอดก่อนตายจะดีกว่าที่จะอดตายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องให้อาหารพวกเขาแต่ให้หางานทำร็อบบี้กล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่จะมีโอกาสทำงานในโลกน้ำแข็งและหิมะนี้ได้อย่างไร ยี่น้อยถอนหายใจมีงานเพียงไม่กี่ประเภทในเมืองนี้ที่ชาวเมืองดั้งเดิมรับไปผู้ลี้ภัยใหม่ยังไม่พบทางรอด ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณไม่คิดหรือว่าฉันกำลังหมดหวังที่จะปลูกฝ้ายถั่วเหลืองและบีทรูท ขายมันในปริมาณมากให้กับนายกเทศมนตรีด้วยวิธีนี้โรงงานน้ำตาลถั่วเหลืองและจักรเย็บผ้าของนายกเทศมนตรีเมืองหลายแห่งจะมีวัตถุดิบเพื่อเริ่มการผลิตตอนนี้พวกเขาไม่สามารถจับโกบลินและโอเกรสในฐานะคนงานได้อีกต่อไปดังนั้นพวกเขาจึงต้องจ้างผู้ลี้ภัยใหม่มาเป็นคนงานผู้ลี้ภัยเหล่านี้สามารถฉวยโอกาสนี้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อตั้งถิ่นฐานยี่น้อยตกตะลึงเมืองของเราเพียงลำพังไม่สามารถแยกแยะผู้คนจำนวนมากได้ ร็อบกล่าวว่าเรามีอูฐมากกว่า800ตัวไม่ใช่หรือใช้มันซะ เรามีขุนนางไม่ใช่หรือขายอูฐให้พวกเขาขายส่งน้ำตาลน้ำมันถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวและผ้าฝ้ายให้ขุนนางในราคาต่ำให้พวกเขาสร้างกองคาราวานและดึงสินค้าทั้งหมดออกมา ยี่น้อย สิ่งนี้สัมผัสจุดบอดทางปัญญาของลิตเติ้ลยี่เธอชะงักไปครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจยาว ฉันหลอกคนอื่นไม่เก่งเท่าเธอฉันทำแบบนี้ไม่ได้เธอเล่นเองดีกว่า แค่เล่นด้วยตัวเองฉันจะเป็นแม่ชีของเธอเอง ร็อบบี้เฝ้าดูลิตเติ้ลยี่พาแม่ชีน้อยสองคนออกจากประตูและขายมันฝรั่งในราคาต่ำ เขาโบกมือไปที่โบสถ์มืดที่อยู่ถัดไปและตะโกนว่าหมายเลข8เรียกแม่ชีตัวน้อยของคุณ หลังจากนั้นไม่นานแม่ชีมืดน้อยสองคนก็นำมันฝรั่งสองตะกร้าไปที่เมืองเพื่อขายในราคาต่ำ ร็อบบี้รู้ว่าตราบใดที่มันฝรั่งเหล่านี้ขายในราคาต่ำ พวกมันจะถูกขายในทันทีเพราะสิ่งที่เวสไวทาวขาดมากที่สุดตอนนี้คือพืชผลซึ่งสามารถผลิตได้จากตัวเองเท่านั้น ดังนั้นแม่ชีหลายคนจะตกอยู่ในวงล้อมของขาย รัฐนี้จะดึงดูดความสนใจของขุนนางตัวน้อยที่สง่างามในไม่ช้า ตราบใดที่เขานั่งอยู่ที่นี่สักพักก็จะมีคนมาที่ประตู แน่นอนว่า2 ชั่วโมงต่อมาขุนนางผู้สง่างามคนแรกก็มาถึงประตู ร็อบบี้มองอย่างตั้งใจและบารอนนูโอลุนก็มา พร้อมกับหลานชายวัย 20 และคนรับใช้2คน เขามาหาเขาด้วยรอยยิ้มเขาทักทายร็อบอย่างสุภาพ อรุณสวัสดิ์เจ้าพ่อ ตอนที่ 187 ฉันก็ต้องการทำธุรกิจเช่นกัน สุภาพบุรุษก็คือสุภาพบุรุษเมื่อใดก็ตามที่พบใครก็ตามสิ่งแรกที่ควรกล่าวคือสวัสดีอย่างสุภาพเสมอ ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่า สวัสดีบารอนนูโอลุน บารอนนูโอลอหลุนขอให้คนรับใช้2คนรออยู่นอกลานโบสถ์นำหลานชายเพียงคนเดียวของเขามาด้วย และแนะนำเขาด้วยรอยยิ้ม นี่คือหลานชายของฉันอัศวินคุมประพฤติ จากนั้นเขาก็ทำหน้าตรงไปที่หลานชายของเขาและพูดว่า ทำไมคุณไม่ทักทายพ่อทูลหัว หลานชายรีบทำความเคารพร็อบ ตามความเป็นจริงหลานชายน่าจะอายุมากกว่า 20 ปีและดูแก่กว่าร็อบหลายปี แต่เขาไม่รู้ว่าอายุน้อยกว่าร็อบกี่ปี และเขาก็ทำความเคารพอย่างสมเพชจนไม่กล้าหายใจ ร็อบยิ้มและพูดว่า คุณบารอนฤดูหนาวนี้หนาวมากคุณพาหลานชายออกไปซื้อของหรือเปล่า บารอนนู่หลุนยิ้มและพูดว่าเพื่อเลี้ยงชีพ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม คุณมีครอบครัวและอาชีพแล้วคุณกลัวว่าจะทำมาหากินไม่ได้หรือไง บารอนนูโอลอหลุนฉายรอยยิ้มคึกเขิน ชีวิตเคยเรียบง่ายมากฉันมีปราสาทและคฤหาสน์ของตัวเอง ฉันยังคงคิดถึงมันแต่หลังจากมาที่เวสวินทาวน์ในที่สุดฉันก็รู้สึกถึงแรงกดดันในชีวิต ฉันไม่มีทรัพย์สินใดๆที่นี่ฉันไม่มีรายได้ ฉันต้องจ่ายจำนองเดือนละ5 เหรียญทองเมื่อซื้อบ้านมีครอบครัวมากกว่า100 คนที่ต้องเลี้ยงดูคุณคิดว่าฉันสามารถจัดการได้หรือไม่ ร็อบกล่าวว่าการคิดแบบนั้นดูเหมือนจะยาก ดังนั้นฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างด้วย บารอนนูหลุนยิ้มและพูดว่า คุณเห็นไหมแม่ชีตัวน้อยของคุณวิ่งขายมันฝรั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาคงเหนื่อยมากจนขาหักและไม่สามารถขายมันได้ทั้งหมด คุณปลูกมันได้หลายสิบลูกมันฝรั่งหลายพันจินที่นี่ทุกๆ2 วันคุณพึ่งพามันไม่ได้ทุกครั้ง ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าคุณต้องการครอบครองธุรกิจมันฝรั่งหรือไม่ บารอนนูหลุนพยักหน้า ร็อบบี้ส่ายหัวโดยไม่แม้แต่จะคิด ไม่อาหารเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของผู้คน หากมีปัญหากับการดำรงชีวิตของผู้คน มันจะสั่นคลอนความอยู่รอดของเวสไวทาวน์ฉันไม่สามารถมอบธุรกิจมันฝรั่งให้ใครสักคนได้ เกรงว่าสิ่งนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการหาเงินและอาหารก็แพงขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเดือดร้อน คุณควรเข้าใจว่าราคามันฝรั่งของฉันต่ำกว่าราคาตลาดมาก พูดตรงๆฉันกำลังส่งอาหารให้ชาวเมืองฉันจะปล่อยให้คนหาเงินกลางทางได้อย่างไร บารอนนูหลุนคิดอย่างรอบคอบก็จริง ถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการธุรกิจอื่นได้ไหม ร็อบบี้รู้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากเช่นกัน เขาจงใจพูดถึงมันฝรั่งก่อนโดยรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะได้มันมา จากนั้นจึงขอแยกธุรกิจหลังจากที่ร็อบปฏิเสธ ในกรณีนี้คนธรรมดาจะอายเกินกว่าจะปฏิเสธอีกครั้งด้วยความกรุณา ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้ม บารอนนูโอลูนเป็นคนฉลาดและฉันชอบทำธุรกิจกับคนฉลาดขอพูดตรงๆคุณสนใจธุรกิจประเภทไหน นูโอลุนพูดทันที ฉันต้องการบีทรูทที่เกี่ยวข้อง กับธุรกิจ ร็อบบี้ส่ายหัวและพูดว่าบีทรูทเป็นธุรกิจเฉพาะของนายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนมันเป็นของขวัญของฉันสำหรับชาวสโตนแคนยอนมันเป็นทุนในการทำมาหากินของพวกเขา นู่หลุนพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อทูนหัวคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากแต่คุณยังขาดผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีและคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้จริงๆด้วยความเคารพวิสัยทัศน์ของนายกเทศมนตรียังน้อยเกินไปแม้ว่าพวกเขาจะสามารถอ่านและคิดดูสิพวกเขาเป็นเพียงนายกเทศมนตรีตัวเล็กๆไม่ฉลาดพอความสามารถของพวกเขาตามไม่ทันกับความคิดอันยิ่งใหญ่ของคุณ ร็อบบี้รู้สึกขบขันโอ้ทำต่อ บารอนนูโอลอหลุนพูดต่อ ก็อดฟาเธอร์เคยขี้เกียจไม่มีความผิดไอ พูดสั้นๆก็คือปริมาณการผลิตบีทรูทก่อนหน้านี้ไม่มากนัก ดังนั้นสโตนแคนยอนจึงยังพอทนได้ แต่ด้วยการเติบโตของจำนวนประชากร ก็อดฟาเธอร์ทำงานหนักทุกวันนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อไม่กี่วันก่อน คุณปลูกบีทรูทหลายหมื่นจินในเวลานั้นฉันเห็นสีหน้าลำบากใจบนใบหน้าของนายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนในเวลานั้นเขารับอย่างไม่เต็มใจบีทรูทแต่ว่า เขาโบกมือให้บีทรูทที่เพิ่งปลูกบนเนินเขาและพูดอย่างจริงจังว่าพรุ่งนี้จะมีการเก็บเกี่ยวบีทรูทอีกชุดหนึ่ง ในเวลานั้นสโตนแคนยอนจะไม่ทนเขาจะบ่นว่าโรงงานเล็กๆของเขารับบีทรูทเยอะขนาดนั้นไม่ได้ เขาจะบอกคุณว่าบีทรูทขายไม่ได้และจะขอร้องให้คุณหยุดปลูกชั่วคราวหรือลดขนาดลง ร็อบมีรอยยิ้มเหมือนสุนัขจิ้งจอกโย่คุณแน่ใจเหรอบารอนนูโอลุนยิ้มและพูดว่าใช่อันที่จริงฉันตรวจสอบอุตสาหกรรมบีทรูทในเวสต์ไวท์ทาวน์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันพบว่าแม้ว่านายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนต้องการโรงงานบีทรูทแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะใช้เงินเพื่อจ้างคนงานจำนวนมากไม่สามารถจับกอบลินและอสูรได้อีกต่อไปดังนั้นเขาจึงจ้างชาวเมืองได้เท่านั้นแต่นายกเทศมนตรีคิดว่าเงินเดือนที่จำเป็นในการจ้างชาวเมืองนั้นสูงเกินไปและไม่เต็มใจที่จะขยายขนาดการผลิต ถ้าคุณฉลาดคุณควรเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ทำได้เพียงทำสิ่งเล็กๆน้อยๆและเขาจะไม่สามารถทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ตลอดชีวิตของเขาด้วยความเคารพไม่ใช่แค่นายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนแต่ยังเป็นนายกเทศมนตรีของไวท์เบิร์ดทาวน์และนายกเทศมนตรีของเวสต์ไวท์ทาวน์ด้วยดังนั้นคุณต้องมีนายทุนที่แท้จริงที่เต็มใจที่จะลงทุนเงินจำนวนมากเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ฉันได้เรียนรู้คำนี้จากคุณและฉันคิดว่ามันน่าสนใจทีเดียว ร็อบบี้ยิ้มคุณดูอย่างระมัดระวังการสังเกตของคุณยังแม่นยำมากก็บอกแล้วไงว่ามาทำไม ร็อบมีความสุขเขาเพิ่งคุยกับลิตเติ้ลยี่เกี่ยวกับปัญหานี้และไม่ได้คาดหวังว่าบารอนนูโอลุนจะมาหาเขาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทันทีแน่นอนว่าอย่าประมาทภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนแม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์และการค้าก็ตามแต่ตราบใดที่สิ่งต่างๆอยู่ในขอบเขตของความเข้าใจของพวกเขาจิตใจของพวกเขาจะไม่ช้ากว่าคนสมัยใหม่ บารอนโนแลนชี้ไปที่หลานชายของเขาที่ยืนอยู่ข้างๆเขาและยิ้มและพูดว่าฉันจะจ่ายค่าโรงงานบีทรูทที่ดีจริงดีจริงซึ่งหลานชายของฉันจะบริหารและจัดการตราบเท่าที่คุณสามารถจัดหาโรงงานบีทรูทให้ฉันได้ปริมาณบีทรูทคงที่ฉันแน่ใจว่าเราจะทำได้ดีกว่านายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอน ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าคุณไม่กังวลเหรอว่ามีบีทรูทมากเกินไปที่จะขาย บารอนนูโอลอหลุนยิ้มและพูดว่าไม่เลย เพราะฉันตั้งใจจะซื้ออูฐ200ตัวจากคุณด้วยเพื่อตั้งกองคาราวานหลายคันเพื่อขนส่งบีทรูทไปยังทุกส่วนของอาณาจักรเพื่อขายคุณก็รู้ว่าฉันเป็นขุนนางแม้ว่าฉันจะศักดินาอยู่ห่างไกลจากชายแดนฉันมีพื้นฐานจากการเป็นส่วนหนึ่งของวินไนท์และฉันมีเพื่อนมากมายจากแวดวงขุนนางและคงไม่นานก่อนที่ฉันจะสามารถสร้างช่องทางการขายตรงไปยังขุนนางทั่วประเทศ ตอนที่188ฉันต้องการเปิดสาขาเพิ่มเติม เมื่อถึงจุดนี้บารอนนูโอลอลุนอพูดอย่างเคร่งขรึมว่าเมื่อเทียบกับช่องทางของฉันพ่อค้าเดินทางที่เคยซื้อจากคุณนั้นไม่มีค่าอะไรเลยเพราะเขาสามารถทำธุรกิจในหมู่บ้านและเมืองเล็กๆเท่านั้นกูกุและจิจิรับใช้ราชวงศ์เท่านั้นมีโพโบผู้ซึ่งไม่ชอบสินค้าธรรมดาขนาดการผลิตของคุณจะย่อยยากหากคุณไม่ตั้งค่าช่องทางใหม่ ตบตบตบร็อบบีปรบมือให้เขาผู้ชายคนนี้ฉลาดจริงๆ และสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องนายกเทศมนตรีเมืองเล็กเกินไปที่จะเป็นนายทุนใหญ่ในอดีตเวสวินทาวมีประชากรและขนาดการผลิตน้อยและพวกเขาสามารถไล่ตามร็อบได้ตอนนี้ประชากรของเวสไวทาวกำลังขยับขึ้นสู่ 10,000 คนนายกเทศมนตรีที่เคยดูแลคนหลายร้อยคนเท่านั้น ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มเอาละเมื่อฉันเก็บเกี่ยวบีทรูทชุดนี้ในวันพรุ่งนี้พาหลานชายของคุณมาดูว่านายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนพูดว่าอย่างไรคุณสามารถรับธุรกิจนี้ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำได้ บารอนนูหลุนรู้สึกยินดีนายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนไม่สามารถย่อยปริมาณบีทรูทในวันพรุ่งนี้ได้ แต่คุณไม่กังวลเรื่องสงครามเหรอจู่ๆร็อบก็ถามขึ้นว่าการต่อสู้บนถนนไบรท์ยังไม่ยุติหากสงครามลุกลามคุณไม่กลัวว่าจะเกิดข้อผิดพลาดกับธุรกิจของคุณหรือ ลอร์ดนัวหลุนผายมือข้าพูดเรื่องนี้กับท่านพ่อเท่านั้นความจริงแล้วสงครามเกี่ยวข้องอะไรกับข้าไม่ว่าฝ่าบาทจะชนะหรือมอนดอราชนะข้าคือบารอนแห่งอาณาจักรแกรนและจะไม่เปลี่ยนแปลงฉันสามารถทำธุรกิจได้ตามปกติในความคิดของฉันไม่มีความแตกต่างระหว่างเทพเจ้าทั้งสองชื่อของเทพเจ้าที่ฉันต้องพูดเมื่ออธิษฐานทุกวันไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างหรือเทพเจ้าแห่งความมืดก็ตามกับ Godfather ไม่เหมือนกันคุณได้แสดงมุมมองของคุณเกี่ยวกับพระเจ้าโดยปล่อยให้ Church of Light และ Church of Darkness อยู่เคียงข้างกัน ฮ่าฮ่าฮ่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากร็อบหัวเราะแน่นอนนักมายากลกับนักบวชต่างกันอย่างสิ้นเชิง บารอนนูโอลูอำลาร็อบและกลับไปที่บ้านพักของเขาในเขตหวางเจียงเพียงเพื่อจะพบขุนนางตัวน้อยหลายคนรออยู่ที่วิลล่าปรากฏว่าขุนนางน้อยเหล่านี้กำลังรอบารอนนูโอลุนพวกเขาสนใจธุรกิจเหล่านี้ในเมืองเวสวินเช่นกันแต่ไม่สามารถหาเวลาได้ บารอนนูโอลอลูนอยิ้มให้ขุนนางตัวน้อยและพูดว่าสำเร็จแล้วพรุ่งนี้ฉันจะรับช่วงต่อธุรกิจบีทรูทจากไร่ของก็อดฟาเธอร์คุณจะดูนี่เป็นข่าวดีสำหรับขุนนางหนุ่มขุนนางอีกคนอดไม่ได้ที่จะพูดว่างั้นผมไปรับธุรกิจน้ำมันถั่วเหลืองได้ไหมครับผมรู้สึกว่าน้ำมันถั่วเหลืองยังมีประโยชน์มากไม่ใช่แค่สำหรับมันฝรั่งทอดเท่านั้นเจ้าพ่อยังจะพัฒนาอาหารอีกมากมายที่ขึ้นอยู่กับน้ำมันถั่วเหลืองซึ่งสามารถขายได้มากเท่ากับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ขุนนางตัวน้อยอีกคนพูดด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาซีอิ๊วฮิฮิฮิโชยุเป็นของดี ขุนนางอีกคนกล่าวว่าจุดสนใจของฉันแตกต่างจากของคุณฉันคิดว่ากังหันน้ำน่าสนใจนิดหน่อยฉันตั้งใจที่จะจัดช่างฝีมือที่สามารถสร้างกังหันน้ำโดยเจ้าพ่อแนะนำสถานที่ต่างๆและสร้างกังหันน้ำฉันจะทำหน้าที่เป็นคนกลางฮิฮิฉันจะต้องรวยแน่ๆขุนนางช่างฉลาดจริงๆเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่ร็อบบี้ทำในตอนแรกพวกเขาคิดว่าเรามีที่นี่แต่ไม่มีที่อื่นและคุณสามารถทำเงินได้มากมายหากคุณขายที่อื่นดังนั้นพวกเขาจึงคิดโดยตรงเกี่ยวกับวิธีนำสิ่งเหล่านี้ไปที่อื่นถึงกับทำพร้อมกันหลายเมือง พวกเขามีทุนและเส้นสายที่จะทำสิ่งนั้นเวสไวทาวเคยอยู่ภายใต้เงื้อมมือของนายกเทศมนตรี 2-3 คนครั้งหนึ่งเวสไว บิ๊กโฟบัดนี้กลายเป็นเพียงน้ำตาแห่งกาลเวลาการพัฒนาเมืองจะนำผู้มีความสามารถคุณภาพสูงมาให้มากขึ้นซึ่งร็อบบี้คาดหวังไว้นานแล้ว หลังจากบารอนนู่หลุนจากไปโบสถ์เล็กๆก็สงบลงอีกครั้ง ลิตเติ้ลยี่กำลังพาแม่ชีน้อยสองคนออกไปขายมันฝรั่งและจะไม่กลับมาอีกในเร็วๆนี้บทเงียบร็อบบีทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หินและยังคงเกียจคร้าน วาวาลูกแมวสาววิ่งมาจากด้านข้างยิ้มและพูดกับมันว่าพ่อทูนหัววันนี้ฉันทำเงินได้เยอะมากโอ้ร็อบบีมีความสุขคุณทำเงินได้ด้วยเหรอวัววัวพูดด้วยรอยยิ้มช่วงนี้ปลามีราคาแพงขึ้น ชาวเมืองยินดีจ่ายเพิ่มเป็น2 เท่าสำหรับปลาเมื่อเช้านี้ฉันขายปลาตัวใหญ่ได้5 ตัวและทำเงินได้มากมาย เธอเปิดกระเป๋าและแสดงให้ร็อบบีเห็นว่ามีเหรียญทองแดงกองใหญ่อยู่ในนั้น ร็อบพูดด้วยรอยยิ้มจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นและฉันก็ขายแต่มันฝรั่งใครจะทนกินมันฝรั่งไปได้ตลอดละแน่นอนว่าพวกเขาต้องการเนื้อเพื่อเพิ่มรสชาติแต่ฉันไม่มีเนื้อให้ดังนั้นราคาปลาจะต้องขึ้นตามธรรมชาติประมาณว่าราคาเนื้อหมูและเนื้อวัวก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งในช่วงไม่กี่วันมานี้ เด็กหญิงลูกแมวดูเหมือนเธอจะไม่เข้าใจร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้มหัววัวพวกนายเพิ่งจับปลาป่าฉันเกรงว่ามันจะไม่ทำงานแบบนี้ เหมียวปลาในคลองโตช้ามากจึงต้องพิจารณาเลี้ยงปลาเทียมเพื่อให้ได้ปลาที่ตัวใหญ่อ้วนคุณภาพดีอย่างต่อเนื่อง เหมียวเหมียวเหมียววาวาดูสับสนเออลืมไปแค่จับปลาเองฉันจะคุยกับคนจริงจังเรื่องการเลี้ยงปลาแล้ว ร็อบยิ้มและพูดกับลิเลียนที่นวดเท้าเบาๆถ้าเธอกระหายน้ำไปหยิบแก้วมาสิของโคคาโคลา ลิเลียนพูดอย่างสมเพชว่าอาจารย์โคคาโคลาหมดแล้ว นานี่ร็อบประหลาดใจมันหมดไปได้อย่างไรลิเลียนกล่าวว่าท่านอาจารย์โคคาโคลาของเราผลิตขึ้นในช่วงฤดูร้อนตอนนี้สิ้นเดือนมกราคมคศศาลา 1345 และท่านได้ดื่มมาครึ่งปีแล้วท่านยังได้ขายมันให้กับพ่อค้าเดินทางเป็นเวลากว่าครึ่งปีเราจะยังมีมันอีกได้อย่างไร ร็อบบีนี่มันแย่มากร็อบบีในยุคปัจจุบันเคยมีโคคาโคลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้เช้าหลังเก็บเกี่ยวบีทรูทเราจะปอลูกไม้ผลในทุ่งทั้งหมด ร็อบบีพูดกับลินเลียนว่าเตือนฉันทุกคนไม่นั่นยังไม่พอแจ้งหัวหน้าเอลซี่ทันทีแล้วส่งนักโทษที่กลับเนื้อกลับตัว 3,000 คนมาให้ฉัน ฉันจะเปิดสาขาเพิ่มเติม ตอนที่ 189 คุณต้องการความช่วยเหลือบ้างไหม เป็นเวลาเย็นและเป็นเวลาสำหรับร็อบบีที่จะอาบน้ำอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นฤดูหนาวและยังมีหิมะอยู่บนพื้นแต่ร็อบบีก็ยังชอบอาบน้ำในสวนแทนที่จะใช้อ่างอาบน้ำเขาขุดสระเล็กๆบนพื้นดินและให้ลิเลียนเทน้ำอุ่นลงในสระทุกเย็นจากนั้นเขาจะกระโดดลงไปในสระและแช่ตัว เนื่องจากสระว่ายน้ำกระจายความร้อนได้เร็วกว่าอ่างอาบน้ำสระว่ายน้ำจึงไม่สามารถรักษาความอบอุ่นได้ด้วยน้ำเดือดตลอดเวลาดังนั้นร็อบบีจึงต้องใช้เวทไฟเพื่อทำให้น้ำอุ่น เขาเรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้งการทำน้ำพุร้อนปลอมโดยใช้น้ำต้มสุกนี้ถือเป็นเรื่องบ้าขุนนางที่นำโดยบารอนนูโอลอหลุนดูถูกมันอย่างรุนแรงแต่ภายหลังพวกขุนนางก็ขุดสระในสวนของตนเช่นกัน ลูกแก้วดวงเล็กๆส่องประกายอยู่ข้างสระน้ำพุร้อนและพระพักตร์งดงามไร้ที่ติของราชินีก็ปรากฏขึ้นในลูกแก้วแต่พระวรกายของพระนางดูอ่อนล้า ร็อบพูดกับลูกแก้วว่าเหนื่อยไหมการต่อสู้ที่ถนนไบรยากขนาดนั้นเลยเหรอใช่คำพูดแรกของราชินีฟังดูแหบเล็กน้อยโดยไม่คาดคิดแต่เธอก็กระแอมและปรับเสียงของเธอทันทีสงครามค่อนข้างตึงเครียดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่กองทัพของเราสามารถปกป้องถนนสดใสได้อย่างสมบูรณ์กองกำลังที่ถ้ำเฟิงจิงก็ประสบความสำเร็จเช่นกันต้านทานกองทัพตะวันตกของอาณาจักรทะเลทรายได้จะไม่มีปัญหาถ้าเมืองเวสวินของคุณไม่ถูกโจมตีโดยกองทัพตะวันออกของอาณาจักรทะเลทราย ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณคิดว่าฉันจะรับมือไหวไหม ราชินีตรัสว่าใครจะไปรู้บางทีวินาทีที่เธอหัวเราะกับฉัน และวินาทีต่อมาเธอถูกนักฆ่าหญิงจากอาณาจักรทะเลทรายฆ่าตาย ร็อบพูดทั้งน้ำตาและหัวเราะว่าทำไมคุณถึงเพิ่มผู้หญิงเมื่อคุณพูดว่ามือสังหาร ประกายแห่งอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของราชินี ฉันคิดว่ามันง่ายยกว่าที่นักฆ่าหญิงจะฆ่าคุณ ไม่ใช่ผู้ชาย ร็อบบี คุณเป็นคนมีอคติฉันสะอาดฉันไม่เคยเข้าหาผู้หญิงฉันชอบเล่นกับผู้ชายเท่านั้น ราชินียิ้มและไม่พูดต่อ ร็อบบียักไหล่ลืมมันไปเถอะฉันยอมรับว่าฉันชอบเล่นกับผู้หญิง แต่ผิดตรงไหนการดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามเป็นเรื่องปกติ มันเป็นความจริงของการทำงานของโลก ฉันบอกคุณแล้วว่ามันถูกต้องทางที่มนุษย์จะแพร่พันธุ์ได้ ราชินีไม่คาดคิดว่าครั้งนี้จะไม่ตอบโต้ แต่ยิ้มและพูดว่าถูกต้องมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้ชายที่จะทำดีกับผู้หญิง ปัญหาที่แท้จริงคือเมื่อเขากล้าทำและไม่กล้าพูด เอาละตัดสิ่งที่ฉันอยากรู้คือช่วงนี้คุณดูทำงานเยอะและไม่ขี้เกียจเหมือนเมื่อก่อน หือ ฉันเหรอ ฉันคิดว่าตัวเองยังค่อนข้างขี้เกียจอยู่ ร็อบบีกล่าว ขี้เกียจของฉัน ราชินีพูด ฉันได้รับรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้คุณเปลี่ยนจากขี้เกียจมาทำฟาร์มทุกวัน ทุ่งจำนวนมากบนเนินเขาถูกใช้เพื่อปลูกพืชอาหารอย่างสิ้นหวังสำหรับพืชใหม่นับพัน คนพืชเศรษฐกิจบางชนิดเช่นบีทรูทฝ้ายถั่วเหลืองก็ปลูกเป็นระยะระยะฉันแทบไม่รู้ว่าคุณทำแบบนี้ได้อย่างไร ร็อบผายมือ นี่เรียกว่าของดีคงอยู่ข่าวร้ายจากไป ไร้สาระ ราชินีตรัสว่านี่เป็นข่าวดีอย่างเห็นได้ชัดที่แพร่กระจายไปหลายพันไมล์ ร็อบบีกล่าวว่าคุณเปลี่ยนความดีและความชั่วหรือไม่ ฉันบอกคุณว่าคนรวยเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะขี้เกียจได้ และคนจนเท่านั้นที่สามารถใช้เส้นทางของการทำงานหนักได้ และชื่อของฉันสำหรับความขยันหมั่นเพียรแพร่กระจายไปหลายพันไมล์มีมันไม่เผยแพร่ชื่อความยากจนของฉันหรือ ราชินีขอโทษคนทำงานหนักทุกคนในโลกไอ้บ้านนี้มันไม่เข้าท่าราชินีเกือบจะจากไปทันทีถ้าร็อบไม่ได้อยู่ในลูกบอลคริสตัลแต่อยู่ต่อหน้าเธอเธอคงตบหัวหอกกระดูกใส่ร็อบแล้ว เอาละฉันจะเลิกล้อเล่นและเริ่มจริงจังร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้มเหตุผลที่ฉันขยันนิดหน่อยเมื่อเร็วๆนี้เพราะฉันได้พบวิธีเล่นใหม่ โอ้วิธีการเล่นใหม่คืออะไร มันคือการสร้างนครรัฐ Darkblade เป็นเกม MMORPG ที่ไม่มีระบบการสร้างนครรัฐดังนั้นร็อบบีจึงไม่เบื่อกับมันตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในซีรีส์เมืองจำลองของเกมสร้างนครรัฐที่นี่เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ควบคุมเกมเท่านั้นแต่ยังเป็น NPC ในเกมด้วยเล่นอย่างมีความสุขมาก สิ่งที่น่ารำคาญเพียงอย่างเดียวคือการก่อสร้างนครรัฐในโลกแห่งความจริงนั้นช้า ราชินีไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวิดีโอเกมและทำได้เพียงตีความคำพูดของเขาในขณะที่เขาถือว่าการสร้างนครรัฐเป็นเกม เธออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณเป็นคนแบบไหน มันเหมือนกับว่า เธอลากโน้ตยาวๆมาที่นี่และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็กระซิบว่าเหมือนพระเจ้าที่ชอบก่อกวนปล่อยเวลาอันน่าเบื่อหน่ายในโลกนี้ไป ถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดว่าฉันสูงเกินไป ฉันไม่ใช่พระเจ้า ร็อบบียิ้มและพูดว่าฉันคือ พ่อของพระเจ้า ราชินี ฉันบอกคุณเรื่องธุรกิจแต่คุณยังเล่าเรื่องตลกให้ฉันฟัง ลืมเสียเถอะการพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตตอนในวันนี้ เพราะความโกรธของฉันฉันเกือบลืมบอกว่าพรุ่งนี้กูกุและจิจิจะออกไปซื้อเหล็กและทองแดงจำนวนมาก แท่งโลหะจากเวสไวทาวฉันหวังว่าคุณจะเตรียมพร้อมล่วงหน้าเพื่อที่จะสามารถโหลดมันได้ทันทีที่มาถึง เราจำเป็นต้องประหยัดเวลาและนำแท่งเหล็กและทองแดงกลับไปที่ไบรท์โรดโดยเร็วที่สุดโอ ปรัชนี ร็อบบี้เข้าใจ คุณต้องการสร้างอาวุธในปริมาณมากหรือไม่ ราชินีพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม สถานการณ์คับขันฉันต้องจัดหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ให้กับทหาร ร็อบเคยเห็นโครงกระดูกที่นำโดยเนโครแมนเซอร์หมายเลข 32 และ 42 ทั้งหมดมีอุปกรณ์ขยะและดาบขึ้นสนิม เช่นเดียวกับโครงกระดูกที่ร็อบเรียกออกมา แต่โครงกระดูกที่เขาอัญเชิญหายไปหลังจากการต่อสู้ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสวมใส่มัน โครงกระดูกของสมเด็จย่านั้นแตกต่างกัน พวกมันคือสัตว์ประหลาด undead จริงๆ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอัญเชิญไม่ดีสำหรับโครงกระดูกเหล่านี้ที่จะแต่งตัวด้วยผ้าขี้ริ้ว หากพวกเขามีอุปกรณ์ครบครันประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างมาก ร็อบยิ้ม จนถึงตอนนี้คุณซื้อแต่แท่งเหล็กและทองแดง จะใช้เวลา2-3วันในการเปลี่ยนพวกมันเป็นอาวุธ มันจะสายเกินไปแล้วใช่ไหมคุณต้องการความช่วยเหลือไหม